สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องพบพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับสองผู้เฒ่าพากิน Channel พี่น้อง
มื้อนี้มาจ้ะ
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ผัดมาม่าปลากระป๋องค่ะพี่น้อง หมูทอดค่ะ
เตรียมกับผักกาดกรอบ
ของหวานกับบัวลอยค่ะ
มาพี่น้องมา
บัวลอยมะพร้าวอ่อนจ้ะ
แซ่บกันครับ
จัดเลยกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง หมุนหมุนหมุน โอ้ยเสียงเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม มาม่ามาม่าจ้ะพี่น้อง กินแบบเมนูง่ายๆแบบพี่น้อง
อืม อืม เด็ด
เขาบอกกินต้มเขากินผัดจ้ะ
อืม
อืม ถ้าอยากกินเผ็ดก็นี่ก็เติมพริกได้แล้วจ้ะ นี่ใช้พอดีแล้วค่ะ จ้ะ อืม แกงก็หมูทอดพี่น้อง
อืม
อืมกัน
แต่ผมประกาศกรอบพี่น้องวะแบบนะ
ห่อโหระพายังแซ่บพี่น้อง
อืม
ใส่คะน้าก็ได้ใส่กะหล่ำก็ได้ด้วยจ้ะแล้วแต่มัก
อืม
ข้างนี้ใส่กะหล่ำค่ะ
อืม
อืม
ห้อง อืม
ตักข้าวพูละน้อยค่ะ กินมาม่า เหมือนคนชอบไปญี่ปุ่น
ครับ
อืม แต่บ่
อืม ก็กิน
หมุนจิ๋วๆ
อืม
ทำยังไงวะ
สังกัดเนาะ อืม
อืม มื้อนี้เฮ็ดกินแบบง่ายๆพี่น้อง
อืม ต่อนะ
จ้ะ หอมปลากระป๋องเนาะ กินผักแตงก็ได้นะจ๊ะ
อืม อืม
สมบ่
ผักแกงเนาะผักแกงดิน
อืมครับ มันก็ขาวน้ำเลย
อืม หมูไส้ครับ
นางเห็ดใจอยู่มุมใดวะบัดนี้
มา
คือเขา อาบน้ำแล้วมั้ง นี่ มันก็เขาแซ่บแซ่บ
อืม
กินแก้มโหระพาแซ่บ
อืม
เอาแต่โหระพาพี่น้อง หอม
ดูดู
อืม กินจะต้มได้เฮาก็กินผัดเบิ่งนะครับพี่น้อง
อืม
ผัดใส่มาม่าใส่ปลากระป๋อง
แซ่บมาก เอาเลย
จวกเลยรู้
อืม
เห็นว่าคนกินเนี่ย
อืม อืม
อืมคือใช่ปะ อืมค่ะ
อืม
เมนูแบบง่ายๆพี่น้องกินแบบนี่สิล่ะ
อืม
ยังมากมากหรอกจ้ะ หรือยังเห็นในตู้เห็ดเลย
ครับครับ
ถ้าจะไปเก็บเห็ดไปบ่ฮอดตลาดพี่น้อง
อืม
ไปเห็นเห็ดตลบแดด กลับมาบ้านก็มาต้มมาม่าผัด อืม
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 หมูโครงตะครับ อืม
แซ่บว่ะกินคู่กัน
อืมหมูหนุ่ม
กินข้าวห้องท้องแหน่
อืม
เพิ่นกินแต่เส้นนี่พี่น้อง แซ่บ
อืม
อืมเนี่ย
อืม
กรอบเหรอ
สุดยอดแล้ว
คนแถวนี้อยู่เพิ่นก็ใส่คะน้าแหละเนาะ
อืม
กรอบๆ
เนื้อปลากระป๋อง อร่อย
อืม แซ่บหลาย ตอนเขาผัดก็เทลงเลยพี่น้องปลากระป๋อง มันต้องไปยี่มันจะมุนเนาะบ่เห็นตอน อือทำยังไง
อืม
กินอยู่
อืม ก็
ผัดบักหลายว่ามันเป็นลูกชายกินน้ำพี่น้อง เอาไดเอท
บ้าง
อืม อืม
อืม
จวดจัดพอดีพี่น้อง ทุบพริกทุบกระเทียมเป๊ะเป๊ะจำพัดเลยค่ะ อืม ตอนปลา กระป๋อง
อืม แซ่บลง
โอ้ย อ๋อโหระพาหอมๆ อืม
อืม แบบ
ผัดขายดีขายดี
อืม
ไปช่วยหมักมันผัดกินอย่างเดียวเนาะ อืม
อืม
นอนกินแตะพริก เผ็ดแต่ทั้งหนึ่ง
ฮะ
อืม
อืม
พอละ
อืม
อืม
มาหัว
กินของหวาน
เดี๋ยว
อืม อร่อยมากคือ มานี่สิ สัมภาษณ์หน่อย
อ่ะ
อืม บัวลอยกับข้าวอ่อน พี่น้อง
อืม
ข้าวน้ำหอม
แซ่บแล้วพี่น้อง
อืม อร่อย
อืม
นุ่ม อืม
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 แล้วแบบนี้เนาะไม่รู้ ลองเห็ดบ้างวะ
กินผู้เดียวสองห่อก็อิ่มเลยมั้ง
อืม
อือหือ จวดจวดเลย อืมแต่ว่า อืม ข้าวอ่อนนุ่ม
อืม มาม่าปลากระป๋องเลือก เติมพริกเข้าไป เนี่ยตังเลย พังเลยพี่น้องเลย
ผัดคือจังผัดให้เบิ่งในคลิปก็ได้เลยจ้ะ
อืม
แซ่บ ใส่น้ำตาลใส่ปลากระป๋อง ใส่ซอสหอยจักหน่อย แซ่บเลยจ้ะ
เด็ด
อืม
อืม คือหอดแต่พัดมาใหม่หน้ากุ้งแล้ว
อยู่ไสบ่ซุมื้อ เป็นผัดบ่เป็น
เค็มถึงหูผมพี่น้อง
เพิ่นใส่เครื่องปรุงน้ำห่อสิเขาแถมมา
อืม
อันนี้บ่ได้ใส่เลยจ้ะพี่น้อง ใส่แต่น้ำตาล
อืม
ก็ซอสหอยค่ะ อืม
ดูน้อง
หนำ
อืม
ถือว่าเพิ่นกินคักพี่จ้ะพี่น้อง
ครับ
เป็นบวก
มันเป็นอร่อยละ โอ้ อือ
เออ แซ่บหลายพี่น้อง อืม
เจอบักพริกเข้าไปพี่น้องไง ดูเลย
ถือว่าอิ่มแซ่บๆ อืม เสร็จสิ้นเรียบร้อย เริ่ม
เหลือไปหนองเหลือ
ผัดอย่างไรใส่หกห่อ
ครับขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำเด้อพี่น้องเราพลาดคลิปใหม่ๆเนาะจาก ช่องสองผู้เฒ่าครับผม อี พี นี้พี่เลือกทำนี่ครับผมแต่แต้มล้วนทำกันครับพบกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า